ความเป็นคนไทยของพวกเราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่สุด พระอาจารย์เคยพูดเสมอว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลกใบนี้ ไม่มีใครเทียบเท่าได้ ไม่ว่าจะเป็นประเทศมหาอำนาจหรือประเทศที่มีความเจริญเท่าไรก็ตาม เพราะมันเต็มไปด้วยการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันมากมาย ประเทศไทยไม่มีเหรอก็มีเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นหมู่เป็นคณะ แต่ว่าคนส่วนใหญ่เขามีคุณธรรมศีลธรรมเพราะเขามีพระศาสนา พระศาสนาสอนให้เรามีคุณธรรมศีลธรรม มีความกตัญญูรู้คุณ ต่อประเทศชาติบ้านเมืองต่อผู้มีพระคุณทั้งหลาย นี่ ทำให้ประเทศไทยเรานี่ไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของใคร ไม่ว่าเขาคนนั้นจะมาพยายามยัดเยียด นะหรือว่าทำให้เราเป็นเมืองขึ้นถึงเพียงใดก็เป็นเป็นไปไม่ได้ เป็นดุลดินแดนที่โดนขีดเอาไว้แล้ว นะด้วยบุญของพระศาสนา เป็นดินแดนที่รักษาศาสนาขององค์พระศาสดา ให้จนครบ ห้าพัน ปีในสืบเนื่องต่อไปไม่มีตรงไหนเจริญด้วยพระธรรมของพระพุทธเจ้าเท่าดินแดนสุวรรณภูมิหรือประเทศไทยของเรา ประเทศไทยเราจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายถ้าจะเสียก็เสียน้อยกว่าเขาเพราะอะไร เพราะประเทศไทยมีบารมีของคุณพระศรีรัตนตรัย มีบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เป็นพระอรหันต์พระอริยเจ้า ท่านแผ่เมตตาสงเคราะห์ช่วยกันมาโดยตลอด บารมีของบูรพมหากษัตริย์ไทย ตั้งแต่อดีตเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน นะบารมี นะของพระสยามเทวาธิราชที่เกิดจากการอาราธนา นะของบูรพมหากษัตริย์ไทยทำถูกต้องตามวิธีการ จึงเป็นเทวาอารักษ์รักษาคำว่าพระสยามเทวาธิราชนี่ไม่ใช่มีองค์เดียวเป็นหน้าที่คือเทวดาผู้รักษาแผ่นดินสยาม มีเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านองค์ปกครองทั่วประเทศไทย นะใครระลึกถึงอยู่ก็ปลอดภัย การสงครามในครั้งนี้ก็คิดว่ากินเวลาไม่นานทุกอย่างก็ใกล้จะบรรลุจบสิ้นไป นะเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็สูญเสียแล้วนะแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเราก็จะดำรงคงมั่นความเป็นไทยของเรา ได้แผ่นดินนั้นสูญเสียไปกลับคืนมา ใครที่เขาจงใจทำให้แผ่นดินนี้มันสูญเสียไป ไม่มีสิทธิ์ยืนอยู่ในแผ่นดินนี้ได้นาน ไม่วันหนึ่งวันใดก็ต้องพลาดพลั้งไป เสียหายไปด้วยสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ทำมาเพราะการกระทำนั้นขึ้นชื่อว่าเป็นกรรมนั่นเอง ความเป็นชนชาติชาติไทยของเรานี่มัน เลือดเนื้อมันชาติเชื้อไทยเนี่ยมันสืบทอดทางสายเลือดสันดาน เวลาเกิดเหตุการณ์นั้น วุ่นวายขึ้นมาเนี่ยวันนี้ขออนุญาตพูดถึงเรื่องสถาบันนะ เพราะว่ามันเกี่ยวพันกันทั้งหมด สถาบันของเรานิชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เป็นเสาหลักสามหลักที่ค้ำชูประเทศไทย หลักไหนหลักหนึ่งเสียไปก็ย่อมโอนเอ็นนะ ในรอบหลายหลายร้อยปีที่ผ่านมาก็จะมีคนที่คอยจ้อง ทำลายเสาหลักของประเทศชาติบ้านเมือง รอบไหนเป็นของ พระมหากษัตริย์ก็ โจมตีพระมหากษัตริย์รอบไหนเป็นของพระพุทธศาสนาก็โจมตีพระศาสนา รอบไหนเป็นเรื่องคนของชาติก็โจมตีชาติ นะให้การผู้นำแต่ละคนมี ตรรกะที่เปลี่ยนแปลงไปจากคุณงามความดีแต่ดั้งแต่เดิมนะ ประชาธิปไตยที่เขาพูดกันมันใช้จริงไม่ได้มีแต่ความร่อหลอกเพราะว่าประชาธิปไตยความเห็นของคนส่วนมากไม่ใช่ความถูกต้อง เพราะความถูกต้องจริงๆมันก็ไม่ใช่ความเห็นของคนส่วนมากอยู่ดีแล้วคำว่าคนส่วนมากมันไม่ได้มีคุณธรรมทุกคน ถ้าโยมเป็นคนที่มีความเคารพรักเขาเขาเคารพรักเรา เราเป็นคนผิดทีมของเราก็เป็นคนส่วนมากได้เหมือนกัน เข้าใจไหม ฉะนั้นมันเป็นอย่างนี้โยมนะการที่ปกครองมาแต่เดิมตั้งแต่สมัยพระมหากษัตริย์เราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสมบูรณาญาสิทธิราชสมัยพ่อปกครองลูกก็น่ารักอบอุ่นด้วยมานะทีนี้ด้วยความ ที่มีโลกมันเปลี่ยนแปลงไปนะ คณะของประชาชนก็คนของพวกเราบางกลุ่มบางคณะก็เรียกร้องเอาประชาธิปไตย การเรียกร้องเอาประชาธิปไตยประชาธิปไตยมันเกิดได้เพราะคนดีเป็นส่วนมากต่างหาก ถ้าช่วงไหนคนเลวในประเทศชาติบ้านเมืองมีมากประชาธิปไตยก็ใช้อะไรไม่ได้ นะก็อาศัยพวกเราคนดีมีใจรักในพระพุทธศาสนาตั้งใจบำเพ็ญคุณงามความดี ก็จงเอาความดีใส่ใจแล้วก็เอาความดีนี่แบ่งปันให้กับคนที่อยู่ข้างๆก็พอ คนที่อยู่ข้างๆคือใคร ลูกสามีภรรยาให้มีแนวโน้มแนวทางไปในทางเดียวกันโดยเฉพาะบุตรธิดาทั้งหลาย เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาทำถูกจุดเขาเอาลูกเราไป เอาหลานเราไป ล้างความคิดเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยเสียใหม่ เขาจะพูดอะไรแต่ละอย่างเขาก็พูดดี พูดดีแล้วก็แทรกสอดสอดแทรกความเลวร้ายไปในความคิด เด็กหลายคน จึงมีความรู้สึกว่าสถาบัน ไม่ดี เขาก็อยากจะปกครองประเทศ
ธงชาติไทยไม่ใช่เพียงผืนผ้า เอาสีมาทา ให้เป็นสามสี แต่กว่าจะเป็นไตรรงค์พื้นนี้ เบื้องหลังยังมี เรื่องราวตั้งมากมาย ทั้งความทุกข์ทั้งชีวิตของบรรพชน หล่อรวมปะปนอนาคตลูกหลานไว้ แต่วันนี้ที่ได้เห็นพื้นธงไทย น้ำตาแทบจะไหลให้สงสารแผ่นดิน นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยไตรรงค์โบกสะบัด อย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดิน ฟังเพลงชาติให้ได้ยิน เสียงหัวใจกันและกัน
คือคนไทยเราเนี่ยเป็นคนที่ใจดีที่สุด คนไทยนี่เป็นคนที่มีน้ำใจ คนไทยเนี่ย รัก พี่น้อง แล้วก็ช่วยกัน
ถ้าเห็นสามสิ่งจากพื้นธงเหมือนเหมือนกัน เมื่อใดก็เมื่อนั้นสันติสุขจะคืนมา